ร่างบางปลือตาในกลางดึกด้วยอาการกึ่งหลับกึ่งตื่นเพราะอีกฝ่ายกำลังหยอกเย้าอย่างสนุกสนาน แก้มนวลทั้งสองข้างถูกบีบเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยว อย่าสิ ธัญวีหันหน้าหลบ ถ้าไม่เป่าเค้กฉันจะนอนแล้วนะ ยังไม่5 ทุ่มเลยจะรีบนอนไปไหนกันเป็นเด็กอนามัยไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ณวินดาพยายามต่อล้อต่อเถียงอย่างสนุกปาก ลืมตาเดี๋ยวนี้เลย หญิงสาวใช้นิ้วทางตาอีกฝ่ายพลางขำกับสีหน้าคนโดนแกล้งเพราะดูเหมือนจะเริ่มหงุดหงิด ไหนบอกว่าจะรอนี่อะไรกัน หนีขึ้นมานอนก่อนเฉยเลยณวินดาพูดกระแซะ โทรศัพท์เธอมีไว้ดูแค่เวลาหรือไง ทำไมไม่โทรมาบอกก่อนว่าจะกลับดึก โอ้ จ๋าต้องทำยังไงนะคุณถึงจะหายโกรธ ไม่ต้องทำอะไรฉันไม่ได้โกรธ ธัญวีดันหญิงสาวที่นอนกึ่งทับตัวเธอออก เธอพยุงตัวลุกเหมือนไม่สนใจอีกฝ่าย ส่วนณวินดารู้โดยทันทีว่างานนี้มีงอน คุณจะไปไหน เธอรีบเอ่ยถามเมื่อธัญวีกำลังจะลุกจากเตียง ฉันจะไปฉี่ เธอจะฝากไหมล่ะ หญิงสาวที่หันหลังให้พูดอย่างกวนๆ ไม่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคุณแอบจับ คนฟังแอบอมยิ้มกับคำพูดทีท่าทะลึ่ง ที่ณวินดาไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อน ธัญวีพูดรั้งท้ายก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไป ไปกับพี่ดิวแค่2 วัน เธอร้ายขึ้นเยอะเลยนะ ใครว่าคุณต่างหากที่ร้ายกว่าจ๋าก่อน เสียงน้ำจากฝักบัวทำเอาณวินดาหวาดหวั่นคิดถึงเหตุการณ์ที่จะมาถึงในไม่กี่นาทีข้างหน้า ทีนี้แหละเธอต้องโดนเอาคืนแน่ๆณวินดารีบจับหมอนข้างมาวางกลางเตียงเพื่อเป็นเกราะป้องกันเธอรีบข่มตาพยายามให้หลับ ก่อนที่อีกฝ่ายจะอาบน้ำเสร็จ ครู่ใหญ่ธัญวีก็ค่อยๆล้มตัวลงนอนเบาๆเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวณวินดาพยายามหายใจให้สม่ำเสมอเข้าไว้ ธัญวีพลิกตะแคงหันมาทางหญิงสาวก็จริง แต่เธอก็ไม่ได้เสียมารยาทแต่อย่างใด ได้แต่จ้องมองใบหน้าที่หลับตาพลิ้ม ฉันรู้ว่าเธอยังไม่หลับ ตื่นมารับผิดชอบเลย คนเขากำลังนอนแต่กลับมาปลุกให้ตื่น มันถูกต้องที่ไหนกัน จะมาทิ้งไว้กลางทางแบบนี้นะ ยังอีก ไม่ต้องมาแกล้งหลับเลย อะไร คุณจะมาโวยวายอะไรกันเนี่ย นอนได้แล้ว ฉันตาใสอย่างกับปลาทู ฉันคงจะหลับหรอก ก็ใครบอกให้คุณไปอาบน้ำกันล่ะ ช่วยไม่ได้ มาคุยกันก่อน ไหน เล่าให้ฟังสิ วันนี้พี่ดิวพาเธอไปไหนมาบ้าง ถึงได้กลับเอาป่านนี้น่ะ ณวินดาจำเป็นต้องลืมตาตื่นมาสนทนา เพราะดูทีท่าอีกฝ่ายคงจะไม่ยอมหลับยอมนอน ก็ไปทำบุญที่วัด แล้วไปไหนอีก คุณจะอยากรู้ไปทำไม ฉันก็แค่อยากรู้ ก็ถ้าการที่คุณรู้แล้วทำให้คุณรู้สึกเจ็บ คุณไม่รู้จะดีกว่าไหม ธัญวีอึ้งไปชั่วขณะกับคำพูดที่ตรงไปตรงมา แต่เธอก็แก้ต่างให้ตัวเอง อะไรที่ทำให้เธอคิดว่าฉันเจ็บ เธอจะมารู้ดีกว่าตัวฉันได้ยังไง ถ้าคุณหยกคิดแบบนั้น จ๋าเล่าให้ฟังก็ได้ค่ะ วันนี้คุณดิวพาจ๋าไปหลายที่เลย คุณแม่ของคุณดิวนะท่านใจดีมาก ท่านชอบจ๋า พอท่านรู้ว่าจ๋ากำพร้า ท่านยิ่งอยากได้จ๋าไปอยู่ด้วย เขาพูดกันเรื่องการถอนหมั้นกับคุณหยกด้วยนะคะ ว่าถ้าถอนหมั้นเรียบร้อย คุณดิวเขาขอคบกับจ๋าแบบจริงๆจังๆ ณวินดาพูดอย่างลื่นไหล แต่คนฟังกลับมีปัญหาทางระบบหายใจ มันติดขัด รู้สึกจุกกับทุกประโยคที่ณวินดาเอ่ยขึ้น การถอนหมั้นที่ควรจะสร้างความดีใจให้กับตัวเธอเอง แต่ตอนนี้มันกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง แล้วเธอคิดยังไง ตอบเข้าไปแบบไหน คุณก็ถามได้ จ๋ามีทางเลือกให้ตอบที่ไหนกันล่ะ ถ้าตอบว่าไม่ เขาก็จะไม่ถอนหมั้นคุณหยกอีก จ๋าก็เลยต้องตอบแบบกำกวมเข้าไว้ ยังไงก็ต้องให้เขาถอนหมั้นคุณก่อน จ๊ะจ๋า ฉันว่าก็ไม่เลวนะ ครอบครัวพี่ดิวอบอุ่น เธอสามารถจะอยู่ร่วมกับเขาเหล่านั้นอย่างมีความสุข ฉันเชื่อ ว่าเธอจะมีอนาคตที่ดี คุณก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้น ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ แม้แต่ใจของเราเอง ณวินดาเองไม่คิดหรือมีใจให้ชายหนุ่มในเชิงชู้สาวเลยสักนิด แต่เธอก็ยังคงปล่อยโอกาสให้เขาทำคะแนน หวังว่าสักวันเธออาจมีใจกับชายหนุ่มก็เป็นได้ แต่ณตอนนี้เธอดันแคร์ความรู้สึกของคนนอนทำตาเศร้าอยู่ตรงหน้ามากกว่า มีอะไรจะถามอีกไหมคะ ไม่ถามละ งั้นจ๋าขอถามคุณบ้างได้ไหม ถามได้ ถามมาสิ ถ้าคุณดิวถอนหมั้นคุณแล้ว สิ่งแรกคุณจะทำอะไรก่อน ฉันก็จะให้ค่าตอบแทนเธอที่ช่วยทำงานสำเร็จ ด้วยเงินเหรอคะ ก็ใช่ไง แล้วจะให้ฉันตอบแทนด้วยอะไรล่ะ ด้วยใจไงคะ คุณให้จ๋าได้ไหม ธัญวีอึ้งไปพลางนิ่งเงียบ จ๋าแค่ล้อคุณเล่น จ๋าจะเอาใจคุณมาทำไม ซื้ออะไรก็ไม่ได้ ว่าแต่คุณจะให้จ๋าเท่าไหร่ นวินดาเริ่มเปลี่ยนบทสนทนา เพราะดูท่าทางคนตรงหน้าจะอึดอัดใจในการตอบ ซึ่งตัวเธอเองก็รู้คำตอบดี ว่าธัญวีย่อมปฏิเสธเป็นแน่ เหตุผลก็ได้ยินอยู่บ่อยครั้ง คืออยากให้ตัวเธอมีชีวิตที่ดี จ๋าถามว่าคุณจะให้เท่าไหร่ เธออยากได้เท่าไหร่ล่ะ จ๋าไม่เอาหรอกค่ะ คุณให้มาเยอะแล้ว ฉันไม่หมดตัวหรอก จ๋ารู้ว่าคุณรวย แต่จ๋าไม่อยากเอาเปรียบใคร ธัญวีคว้าหมอนข้างที่กั้นอยู่ ปล่อยลงข้างเตียง เธอขยับเข้าหา คว้านวินดาเข้ามากอด นอนเถอะ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ ก็ได้ค่ะ ตกลงคุณหายงอนจ้าจ๋าแล้วใช่ไหม งอนเรื่องอะไร ก็เรื่องที่ปล่อยให้คุณรอไงคะ ฉันไม่ได้งอน ฉันก็แค่ง่วง คุณนี่ ยอมรับบ้างก็ได้ มันไม่ทำให้คุณดูแย่หรอก วันนี้พี่ดิวพาเธอไปทานอะไรมาฮึ ถึงได้พูดไม่หยุดแบบนี้ ก็วันนี้เป็นวันเกิดที่จ๋ามีความสุขที่สุดไงคะ จริงสิ วันนี้วันเกิดเธอนี่ ฉันจะให้ของขวัญเอาไหม ให้อะไรคะ ยังไม่ทันได้ถามต่อ ปากนุ่มก็ประกบลงมาก่อนที่จะเอ่ยใดๆ สัมผัสที่อ่อนโยนทำให้อีกฝ่ายคล้อยตามอย่างง่ายดาย กลิ่นแอลกอฮอล์จางๆ ก็ยังคงปลุกเร้าความต้องการให้อีกฝ่ายตามเคย เธอชอบของขวัญชิ้นนี้ไหม หืม ชอบสิคะ จ๋าชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ เสียงกระซิบตอบที่แผ่ซ่านไปถึงใจ ธัญวียิ้มออกมาอย่างมีความสุข เพลงรักครั้งนี้ มันยังคงไพเราะตามเดิม และดูท่าทางเพลงนี้จะจบลงยาก ในเมื่อคนร้องต่างประสานเสียงกันอย่างมีความสุขจนเวลาล่วงเลย คุณขา ตื่นได้แล้วค่ะ เสียงหวานของหญิงสาวที่กำลังอาบน้ำมาใหม่ๆ ชะโงกหน้ามากระซิบที่ข้างๆหู ธัญวีใช้โอกาสที่อีกฝ่ายเผลอ รั้งให้ล้มลงบนเตียงนุ่มจนผ้าหลุดออกจากเรือนกาย คุณหยก อย่าแกล้งจ้าจ๋าสิคะ เลิกเล่นได้แล้ว อะไร เธอให้ท่าฉันเองนะ ใครบอกให้มายั่วแต่เช้าล่ะ ที่ไหนกัน จ๋าแค่มาปลุก ไม่ได้ยั่วใครสักหน่อย กลับตึกใหญ่ได้แล้ว ถ้าสายกว่านี้ ระวังคุณดิวจะมาตัดหน้านะ ก็ลองดูสิ ยังไงวันนี้ฉันก็ไม่ยอมแน่ เธอต้องไปช่วยงานที่บริษัท วันนี้บ่ายๆต้องไปโรงงานด้วย มีปัญหาอะไรคะ ทำไมถึงต้องไป ก็นิดหน่อยน่ะ ฉันไปอาบน้ำดีกว่า แต่ขอมัดจำก่อนได้ไหมล่ะ ไม่ได้ค่ะ กลับไปได้แล้ว จ๊ะจ๋า ไหนๆงานเธอก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว ช่วงเนี้ย ฉันขออนุญาตมาค้างที่นี่ได้ไหม ก็มันบ้านคุณนี่คะ จะนอนห้องไหน มันก็สิทธิ์ของคุณ ธัญวียิ้มกว้าง ก่อนจะฮัมเพลงเดินออกไปอย่างอารมณ์ดี คุณหยกนะคุณหยก ที่แบบนั้นแล้วก็ผลักไสจ๋า มันน่าแกล้งให้เข็ด นวินดาบ่นตามหลังแบบไม่จริงจังมากนัก ทำไมเธอจะดูไม่ออกว่าธัญวีคิดกับเธอแบบไหน สวัสดีค่ะคุณน้า อรุณสวัสดิ์จ้ะสาวน้อย หน้าตาสดชื่นจังวันนี้ เมื่อเช้านะเห็นหนูต้นหยกเดินขึ้นตึก อารมณ์ดีเชียว จริงเหรอคะ จ้าจ๋าปลุกคุณตั้งแต่เช้า เธอไม่อยากจะตื่น นารู้สึกดีจังเวลาเห็นหนูสองคนมีความสุข แล้วทำไมต้องเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ คุณน้าหมายถึงอะไรคะ ช่างเถอะอย่าใส่ใจเลย ไม่ได้ค่ะ จ้าจ๋าต้องใส่ใจคุณน้าเป็นคนแรก น้าสำคัญขนาดนั้นเชียว ใช่สิคะ น้าสำคัญที่สุดเลยค่ะ ขอบใจมากนะสาวน้อย คุณต้นหยกกวักมือเรียกแล้วนั่น รีบไปเถอะ เจอกันเย็นๆนะคะคุณน้า จ้า แล้วเจอกันนะ ขณะที่เลื่อนรถออก ธัญวีก็หันมาสนทนากับหญิงสาว เมื่อกี้เธอคุยอะไรกับน้าดาหน้านี่บานเชียว ก็คุยเรื่องคุณหยกไงคะ คุยเรื่องฉัน แต่ทำให้หน้าบานได้ขนาดนั้น คิดอะไรกับฉันหรือเปล่านี่ อย่าไม่แอบหลงรักฉันเข้าล่ะ แล้วเธอจะเสียใจ ณวินดาหันมามองหน้าคนขับ ก่อนจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เบาปนเศร้า จ๋าไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ ธัญวีอึ้งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง ใช่ เธอไม่มีสิทธิ์ ต่างฝ่ายต่างรับความเจ็บไปตามๆกัน ทั้งคนฟังและคนพูด ณวินดาเองไม่ได้คิดอะไรมาก แต่คำพูดที่ว่าไม่มีสิทธิ์ มันกลับชี้ให้เห็นภาพความแตกต่าง ไม่ว่าด้วยฐานะและสังคม ทุกอย่างมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งณวินดาเองก็ลืมตัวไปพักใหญ่ คำพูดที่ดึงสติกลับมา สร้างปมด้อยให้เธออีกครั้ง ภาพความเศร้าในอดีตย้อนหวนมาโดยไม่ตั้งใจ หยดน้ำใสๆไหลลงสองแก้ม จนเธอต้องเบนหน้าออกทางถนน ค่อยๆยกมือขึ้นเช็ด แต่ก็ไม่พ้นสายตาของธัญวีไปได้ ถ้าฉันทำให้เธอไม่สบายใจหรือเสียใจฉันก็ขอโทษ ฉันคิดยังไงฉันก็พูดแบบนั้น จ้าจ๋าเข้าใจค่ะ คุณต้นหยกอย่าใส่ใจเลยค่ะ ธัญวีรู้สึกปวดเหน็บภายในใจ อยากปลอบโยนด้วยอ้อมกอดอบอุ่น ด้วยจุมพิตที่แผ่วเบา แต่ณเวลานี้คงไม่ใช่แน่ คงต้องปล่อยให้เธอคิดไปแบบนั้นต่อไป ถึงความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขนาดไหนก็ตาม นวินดาคงเข้าใจดี ในเมื่อธัญวีก็ชัดเจนตั้งแต่แรก คือความสัมพันธ์แบบไม่มีพันธะผูกพันทางใจ เสียงสมาร์ทโฟนของสาวน้อยดังขึ้นทันทีที่รถมาจอดยังบริษัท คะ ขอโทษค่ะ จ้าจ๋าไม่ได้เปิดดูข้อความ ธัญวีแซงจับเอกสารในแฟ้มมาเช็คดูความเรียบร้อย แต่หูกลับแอบฟังการสนทนาของทั้งคู่ จ้าจ๋าต้องขอโทษคุณดิวด้วยนะคะ วันนี้คุณต้นหยกให้งานจ้าจ๋าทำเยอะมาก เอาไว้โอกาสหน้านะคะ ไม่ค่ะ คงไม่เสร็จง่ายๆแบบนั้นหรอก คุณต้นหยกเรียกจ้าจ๋าแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ เธอหัดเป็นคนโกหกตั้งแต่เมื่อไหร่ ธัญวีรีบเอ่ยถาม เมื่อหญิงสาวเก็บสมาร์ทโฟนลงกระเป๋า จ๋าก็หัดโกหกเมื่อกี้ไง คืนนี้ต้องสวดมนต์ยาวเลย แล้วเวลาคุยกับฉันน่ะ เธอโกหกแบบนี้หรือเปล่า จ้าจ๋าไม่เคยโกหกคุณ จะเชื่อหรือไม่ก็ตาม สีหน้าที่สลดลง ทำเอาธัญวีรู้สึกผิดที่ถามแบบนั้นออกไป รีบไปกันเถอะ ถ้าเกิดพี่ดิวตามมาที่บริษัทไม่เห็นว่าเราอยู่ในห้องทำงาน เธอจะดูไม่ดีนะ3 ชั่วโมงกว่าในการทำงาน ธัญวีทำอย่างตั้งอกตั้งใจ เธอแอบลอบมองนวินดาที่นั่งเงียบอยู่บ่อยครั้ง เพราะเกรงอีกฝ่ายจะคิดมาก จ๊ะจ๋า ว่าไงคะ ไปชงกาแฟมาให้ฉันที เอาเข้มๆนะ คุณอย่าเพิ่งดื่มดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ทานข้าวได้น้อย เพราะนี่มันก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว เป็นห่วงฉันขนาดนั้นเชียว นภินดาหันมายิ้มบางๆแทนคำตอบ ก่อนที่ชายหนุ่มจะถือช่อดอกไม้เดินเข้ามา หลังมีเสียงเคาะประตูเบาๆ สองสาวหันมามองคนมาเยือน พลางหันหน้ามาประสานสายตา เหมือนมีนัยยะ ลมอะไรหอบพี่ดิวมาถึงบริษัทหยกคะเนี่ย ชายหนุ่มยื่นช่อดอกไม้ให้ธัญวี ซึ่งทำหน้าประหลาดใจเพราะคาดเดาเหตุการณ์ผิด ให้หยกเหรอคะ ใช่ครับ พี่ตั้งใจเอามาให้ต้นหยก เย็นนี้พี่กับคุณแม่มีเรื่องจะคุยกับเรา กับคุณลุงด้วย คุณแม่โทรมานัดคุณลุงเรียบร้อยแล้วล่ะ สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ สำคัญครับ แต่เที่ยงเนี้ย พี่ขอยืมตัวผู้ช่วยไปทานกลางวันก่อนนะ ธัญวีแซงหันไปยิ้มให้นวินดา ว่าไงล่ะสาวน้อย หนุ่มหล่อก็ชวนไปทานข้าวน่ะ นวินดาหันมายิ้มตามมารยาท คือเจ้าจ๋าคงต้องเสียมารยาทปฏิเสธนะคะ ทำไมครับ เจ้าจ๋ารู้สึกปวดหัว คงไปทานข้าวกับคุณดิวไม่ไหว ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่ทานยาหรือยัง พี่พาไปหาหมอนะ ธัญวียกคิ้วเล็กน้อย เหมือนตัวเธอเองเป็นส่วนเกิน ว่าไงครับ พี่พาไปหาหมอนะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะหายาทานก็คงจะดีขึ้น ต้นหยกก็อย่าใช้งานน้องมาก น้องยิ่งไม่สบายอยู่ เขาหันมาตำหนิคู่มั่นเบาๆ ค่ะ หยกจะทำตามนะคะพี่ดิว เธอพูดเสียงยานเหมือนประชด งั้นพี่ไม่รบกวนนะ อย่าลืมนัดเราหลังเลิกงาน ร้านเดิมนั่นแหละ ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ หลังจากที่ชายหนุ่มเดินพ้นห้องไป ธัญวีก็หันมาเหน็บอีกฝ่ายทันที วันนี้เธอโกหก2 รอบแล้วนะ คงต้องสวดมนต์ยันเช้าเลยมั้งถึงจะลบล้างได้ นวินดาไม่ได้ตอบ เธอแค่หันมายิ้มบางๆตามเคย ป่ะ ไปทานข้าวกัน คุณหยกไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจ๋าตามไป ทำไมไม่ไปพร้อมกันเลยล่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้นี่ คุณไปก่อนเลย ไปพร้อมกันนะมันดูไม่ดี คุณเป็นเจ้านาย จ๋าเป็นลูกน้อง ก็ตามใจ งั้นฉันไปละ หลังจากทานข้าวเสร็จ ธัญวีก็มองหาอีกฝ่าย ซึ่งก็ไม่เห็นแม้เงา ไปทานข้าวที่ไหนเนี่ยยายบ้องเอ้ย เธอบ่นกับตัวเอง ก่อนจะหิ้วถุงขนมเดินกลับห้องทำงาน ภาพหญิงสาวที่นอนฟุบกับโต๊ะทำเอาธัญวีอดห่วงไม่ได้ เธอรีบปรีเข้าไปหา จ๊ะจ๋า ทำไมไม่ลงไปทานข้าว ง่วงหรือไงทำไมต้องมานอนแบบนี้ จ๊ะจ๋าไม่หิวค่ะ เธอไม่สบายนี่ตัวร้อนด้วย ทำไมไม่บอกว่าไม่สบายฉันจะได้ให้พัก แล้วนี่ทานยาหรือยัง ไปนอนในห้องดีกว่า ธัญวีรีบพยุงหญิงสาวให้ลุกขึ้นจากเก้าอี้ จ๋าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก็คงจะดีขึ้น อย่าดื้อ ฉันไม่ชอบคนดื้อ เขารั้งให้หญิงสาวเดินตามเข้าห้อง ประคองนวินดาลงบนเตียงเหมือนเด็กน้อย เดี๋ยวฉันโทรสั่งข้าวต้มร้อนๆมาให้ทาน แล้วจะได้ทานยานะ หลับตาซะ นวินดามองคนพูดตาปริบๆ ฉันบอกให้หลับตาไง เธอทำตามเพราะรำคาญเสียงบ่น หลังจากที่โทรสั่งอาหารเสร็จ ธัญวีก็ลูบไปที่เรือนผมคนที่นอนเบาๆ พลางก้มหน้าลงมาหอมตรงหน้าผาก อย่าเจ็บอย่าไข้นะ ฉันไม่อยากเห็นเธอป่วย นวินดายิ้มตามทั้งๆที่ยังหลับตา นอนเถอะ เดี๋ยวข้าวต้มมาฉันจะปลุก คำพูดและการกระทำที่ดูเป็นห่วงเป็นใยทำให้นวินดาอบอุ่นใจขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากหน่วงใจในช่วงเช้า ธัญวีดึงผ้าห่มผืนบางขึ้นมาคลุมให้หญิงสาว เมื่อเห็นว่าเธอนอนขดตัวเพราะพิษไข้ เธอหนาวเหรอ ให้ฉันกอดเธอนะ ได้ไหม ธัญวีถามย้ำ พลางยื่นใบหน้ามาใกล้ จนรู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนมาประทะใบหน้า นวินดาลืมตาเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าเชิงเป็นคำตอบอย่างอายๆ ความอบอุ่นจากคำพูด มันยังไม่มากเท่ากับความอบอุ่นจากอายกายที่สัมผัส กายโอบกอดที่ส่งผ่านทุกความรู้สึก ทำให้อาการปวดศีรษะเมื่อครู่หายโดยสิ้น ทำไมหัวใจคุณเต้นแรงจัง ใช่เหรอ เธอคิดไปเองหรือเปล่าสาวน้อย